สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับในการทำศึกสงครามนั้นถึงแม้ว่ากำลังรบอีกฝ่ายหนึ่งจะมีน้อยหรือเป็นรองก็ตามแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ตกเป็นรองจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เสมอไปในการรบนั้นต่างฝ่ายต่างก็มีจุดอ่อนและมีจุดแข็งของตนเองดังนั้นวันนี้แอดมินจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ของทะเลจีนใต้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนและเพราะอะไรกองทัพเรือจีนจึงไม่กลัวกองเรือพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาพวกเขานั้นมีอาวุธและกลยุทธ์ทั้งในด้านการรบการเมืองและเศรษฐกิจอย่างไรเราไปรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่มีข่าวว่ากองเรือพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาต่างก็พากันได้นำเรือรบของตนเองแล่นเข้ามาในสมรภูมิทะเลจีนใต้กันอย่างต่อเนื่องหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วประสิทธิภาพของเรือบรรทุกเครื่องบินจีนจะสามารถสู้กับเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของชาติพันธมิตรของสหรัฐได้หรือไม่เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาวิเคราะห์ให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมโดยภาพรวมแล้วบางท่านอาจจะมองว่าการนำเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนไปเปรียบเทียบกับกองเรือรบของสหรัฐนั้นมันก็เหมือนกับการเปรียบมวยคนละรุ่นกระดูกมวยของจีนยังเป็นรองอยู่มากหรือร้ายไปกว่านั้นบางท่านอาจจะมองว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนมันก็คือถังเหล็กลอยน้ำดีๆนี่เองครับแต่สำหรับมุมมองของแอดมินนั้นคิดว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนนั้นอยู่ในช่วงตั้งไข่ยกตัวอย่างเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินไทป์ 003 ที่กำลังสร้างใหม่นี้จะมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐพวกมันจะมีระบบดีดส่งเครื่องบินแบบแม่เหล็กไฟฟ้าและขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์บวกกับเทคโนโลยีใหม่ๆของจีน ตรงจุดนี้จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถกำลังรบและลดช่องว่างของเรือบรรทุกเครื่องบินจีนกับของสหรัฐลงและสิ่งนี้ล่ะครับจะเป็นก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนากองเรือของพวกเขาอย่างแท้จริงแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในปัจจุบันนี้เรือบรรทุกเครื่องบินของจีนนั้นยังถือได้ว่าห่างชั้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากโดยเหตุผลมีดังนี้ครับ 1. ประสบการณ์การรบและการใช้งานเรือบรรทุกเครื่องบิน คุณผู้ชมครับ อันนี้แอดมินขออ้างรายงานของ BBC ไทยนะครับ โดยเขาได้ไปสัมภาษณ์คุณแอนโทนีวองนะครับ ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นนักวิเคราะห์กิจกรรมทางทหารนะครับ คุณแอนโทนีวองก็ได้ให้ความเห็นว่าขีดความสามารถของเรือบรรทุกเครื่องบินนั้นนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความทันสมัยของเรืออย่างเดียว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าเครื่องบินรบและอากาศยานในเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะต้องไปสัมพันธ์กับนักบิน แล้วก็คนที่ทำงานอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยครับ ทุกๆตำแหน่งทุกๆคนในนั้นนะครับ ถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะครับ ประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกแล้วก็การรบที่ผ่านมาจริงนะครับ ถึงแม้ว่าจีนจะมีเงินมากมายขนาดไหนนะครับ มันก็ซื้อความสามารถแล้วก็ซื้อประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้นั่นเองครับ และในอย่างที่2นะครับคุณผู้ชมมันก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองครับสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานะครับ พวกมันนั้นล้วนขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ทำให้การเดินเรือนะครับทำการเดินเรือได้อย่างไม่มีขีดจำกัด พวกมันสามารถอยู่ในน่านน้ำที่เป็นเขตการสู้รบได้อย่างยาวนานแบบไม่มีกำหนด โดยที่ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเลยตลอดระยะเวลากว่า 20-25 ปีเลยทีเดียวครับ ในขณะเดียวกันที่เรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิง และเรือบรรทุกเครื่องบินซานตงของจีน ยังคงใช้เครื่องยนต์ที่ต้องเติมน้ำมันอยู่ โดยพวกมันสามารถเดินทางได้ไกลสุดที่ 7,130 กิโลเมตร ด้วยความเร็วประมาณ 32 นอต และมีพิสัยปฏิบัติการเพียง 45 วันเท่านั้น ดังนั้นพวกมันจึงมีข้อจำกัดค่อนข้างมาก ในการเดินทางไปรบในพื้นที่ห่างไกล และพวกมันจำเป็นที่จะต้องได้รับการเติมเสบียงและเชื้อเพลิงอย่างสม่ำเสมอด้วย จึงจะทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชม เรือเหลียวหนิงและเรือซานตงของจีนนั้นต่างก็มีทางลาดแบบสกีจัมป์ไว้ช่วยในการส่งเครื่องบินขึ้น แต่ว่าทางลาดแบบนี้นั้นไม่มีประสิทธิภาพสูงเท่ารางดีดส่งอากาศยานแบบไอน้ำอย่างเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ว่ากันว่าเครื่องบินรบแบบ J-15 ที่บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิง สามารถบรรทุกน้ำหนักด้วยพิกัดสูงสุดที่ราว 28,000 กิโลกรัม ในขณะที่เครื่องบินรบแบบเดียวกัน ซึ่งถ้าขึ้นบินจากเรือ USS Ronald Reagan จะสามารถบรรทุกน้ำหนักด้วยพิกัดสูงสุดได้มากถึง 45,000 กิโลกรัมเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าเกือบเท่าตัวเลยนะครับทำให้เครื่องบินรบที่ขึ้นบินจากกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงและอาวุธไปได้มากกว่า จึงทำให้ขีดความสามารถในการสู้รบ และทำให้ระยะปฏิบัติการรบของเครื่องบินสหรัฐมีมากกว่านั่นเองครับ 3. ในด้านของจำนวน ในปัจจุบันนี้ตามรายงานของศูนย์การประเมินยุทธศาสตร์และงบประมาณ สถาบันอิสระด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐชี้ว่ากองทัพเรือสหรัฐอเมริกายังคงครองตำแหน่งกองทัพเรือที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก โดยเหตุผลที่มีเรือรบมากที่สุดลอยลำครอบคลุมทั่วโลกสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย ดูแลพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลสหรัฐเป็นประเทศเดียวในโลกที่เรือรบสามารถเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ของโลกใบนี้ครับ ปัจจุบันสหรัฐอเมริกามีทหารเรือกับเจ้าหน้าที่ที่สังกัดกองทัพเรือมากที่สุดในโลก พวกเขามีทหารเรือประจำการมากกว่า 323,000 นาย เจ้าหน้าที่พลเรือนอีก 109,000 นาย มีเครื่องบินรบอีกกว่า 3,700 ลำที่สังกัดกองทัพเรือครับ พวกเขามีเรือรบมากกว่า 440 ลำ ในจำนวนนี้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตคาร์ดจำนวน 10 ลำ ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น General Alford อีก 1 ลำ และกำลังรอประจำการอีก 2 ลำ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง และมีแผนที่จะสร้างเพิ่มเติมอีก 10 ลำในอนาคตครับ ในขณะที่จีนปัจจุบันมีเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการอยู่เพียง 2 ลำ มีชื่อเรียกว่าเหลียวหนิงและซานตง แต่ทว่าด้วยงบประมาณของกองทัพเรือจีนนั้นเพิ่มมากขึ้นถึง 10 เท่าตัว นับจากปี 1989 ในอนาคตอันใกล้นี้จีนจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์และมีระบบดีดส่งเครื่องบินด้วยพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะเข้าประจำการในปี พ.ศ. 2578 และจะมีจำนวนอย่างน้อยถึง 6 ลำเลยทีเดียว ประเทศจีนนั้นจำเป็นต้องเร่งพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเขาจะมีกองเรือรบที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับสหรัฐอเมริกาครับ เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อเรามองมาถึงตรงนี้แล้วเราจะเห็นได้ว่าจีนนั้นเสียเปรียบสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก แต่ว่าเหตุใดกองทัพเรือจีนจึงไม่ได้กลัวกองทัพสหรัฐอเมริกาเลย และสำหรับเหตุผลก็มีดังนี้ครับ 1. ขีปนาวุธของจีนคือจุดแข็ง จีนนั้นเคยยิงขีปนาวุธถึง 2 ลูกจากชายฝั่งแผ่นดินใหญ่มาตกใกล้กับหมู่เกาะพิพาทในทะเลจีนใต้ หนึ่งในนั้นก็คือขีปนาวุธฉายานักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเป็นการเตือนสหรัฐอย่างชัดเจนที่สุด นับตั้งแต่เกิดความตึงเครียดรอบใหม่ในทะเลจีนใต้ครับ และสำหรับขีปนาวุธอย่าง DF-26 ที่มีพิสัยทำการถึง 4,000 กิโลเมตร สามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีโดยนิวเคลียร์หรือรูปแบบการโจมตีปกติต่อเป้าหมายทั้งทางบนบกและในทะเล ส่วน DF-21 มีพิสัยทำการราว 1,800 กิโลเมตร ซึ่งสื่อจีนเคยระบุไว้ว่ามิสไซล์อย่าง DF-21 นั้นเป็นมิสไซล์รุ่นล่าสุดในซีรีส์ขีปนาวุธสำหรับต่อต้านเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะครับ 2. จีนก็ใช่ว่าจะไม่มีพันธมิตร พันธมิตรที่สำคัญของจีนก็คือเกาหลีเหนือและรัสเซีย ซึ่งสองกองทัพนี้ก็นับว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ากองทัพของเกาหลีเหนือนั้นจะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับกองทัพเรือของสหรัฐ แต่ด้วยความที่ว่ากองทัพของเกาหลีนั้นเป็นกองทัพที่คาดเดาได้ยาก และมีความบ้าบิ่นอยู่มากพอสมควร ถึงขนาดที่ว่าสมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังทำได้แต่เพียงขู่เกาหลีเหนือเท่านั้น และเมื่อเร็วๆนี้กองทัพของจีนและกองทัพของรัสเซียยังได้มีการประกาศซ้อมรบกันอีกด้วย และนี่ก็เป็นการแสดงออกถึงความเป็นพันธมิตรกันระหว่างจีนกับรัสเซียอย่างชัดเจนอีกด้วยครับ 3. จีนนั้นได้เปรียบในเรื่องการเพิ่มปริมาณหัวรบนิวเคลียร์ คุณผู้ชมครับ จีนนั้นไม่ได้เข้าร่วมสนธิสัญญานิวสตาร์เดิม การจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ทำให้จีนสามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างไม่จำกัด ปัจจุบันคาดว่าจีนมีหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า 200 ลูก ซึ่งบางส่วนสามารถนำมาประกอบกับขีปนาวุธนวิถีที่สามารถยิงข้ามทวีปมาถึงสหรัฐอเมริกาได้และล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมมาว่าจีนนั้นได้เพิ่มไซโลเก็บขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ที่เขตซินเจียงเป็นจำนวนมาก จีนนั้นได้เดินหน้าติดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศ โดยจีนมีความต้องการที่จะเพิ่มจำนวนและพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตนให้ทันสมัย เพื่อให้กองทัพจีนมีความเท่าเทียม หรือล้ำหน้าไปกว่ากองทัพของสหรัฐอเมริกาให้ได้ภายในปี 2592 นี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็คงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไร จีนเหนือกว่าหรือว่าสหรัฐเหนือกว่านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ